สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่ครับ paw patrol นี่นี่ ดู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  baby shark ดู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  baby shark ดูดูดู อ่า stop ก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะอย่าพึ่งนะอ่านี่อันนี้คือกล่องเจ้า paw patrol นะครับมันน่าจะมีสีน้ำเงินนะ แล้วก็สีสีแดงนะครับนี่ โอ้ อ่าอันนี้มันชื่ออะไรผมไม่รู้ชื่อมันนะ นี่ใส่ถ่านสามก้อนอ่ะกล่องก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละเห็นไหมก็ไม่มีอะไร อ่ะเฮ้ย หมวกสีน้ำเงินทายที่ว่าตัวอะไรเออนี่นี่มาตั้งคู่กัน เราแต่เราไม่ได้ตั้งแค่นี้นะเรามีวัวมาด้วยเอามาเต้นเป็นเพื่อนกัน นี่ วัว นะ ใส่ถ่านเหมือนกันนะครับ เห็นแน่ๆนี่ วัวก็จะใส่ถ่านเหมือนกันสามก้อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะอ่าเวลาใส่ถ่านเสร็จก็นี่ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม จะดืดดืดโหมีไฟด้วย อืม เอาเต้นตรงนี้เต้นตรงนี้ โอเคเลยนะ น่ารักมาก นะ นี่นะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่มีไฟที่เขาที่มือเห็นไหม อันนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทส่วน paw patrol เนี่ยร้อยห้าสิบบาท นะ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye